สื่อไต้หวันเผยมรดกต้าเอส 2,000 ล้านถูกแบ่งแล้วสรุปใครได้บ้าง แบ่งมรดก 2,000 ล้าน มีรายงานจากสื่อไต้หวันว่ามรดก 2,000 ล้านของนางเอกสาวผู้ล่วงลับอย่างต้าเอสได้ถูกแบ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมรดกจะแบ่งเป็นของคูจุนยอบคู่สมรสคนปัจจุบันที่มีการจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมายและลูกๆของต้าเอสในสัดส่วนเท่าๆกัน เนื่องจากเด็กๆยังไม่บรรลุนิติภาวะหวังเสี่ยวเฟยจะจัดการทรัพย์สินดังกล่าวจนกว่าเด็กๆจะมีอายุครบ 18 ปี และหวังเสี่ยวเฟยจะไม่พาเด็กๆกลับปักกิ่งในตอนนี้ ด้านของคูจุนยอบเองเคยออกมาเปิดเผยว่าตนไม่หวังทรัพย์สินของต้าเอสและหากเขาได้มรดกมาก็จะโอนกลับไปให้กับคุณแม่ของภรรยาสาวผู้ล่วงลับ อย่างไรก็ตามก็คงต้องรอติดตามความคืบหน้าอีกครั้งว่าคูจุนยอบจะยังคงยืนยันความตั้งใจเดิมของตนหรือไม่ ในขณะที่ล่าสุดมีภาพของหวังเสี่ยวเฟยและภรรยาคนปัจจุบันได้พาลูกสาวของตนที่เกิดกับต้าเอสขึ้นเขาเพื่อไหว้พระขอพร ภาพพ่อจับมือลูกสาวขึ้นบันไดและแมนดี้แม่เลี้ยงจับมือลูกข้ามถนนทั้ง3คนถ่ายรูปร่วมกันดูเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากหลายคนเชื่อว่าแมนดี้จะเป็นแม่เลี้ยงที่ดีได้อย่างแน่นอนค่ะ ชีวิตต้องเดินต่อแม้ว่าจะไม่มีแม่แท้ๆอยู่แต่เราก็เชื่อว่าเด็กๆจะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีนะคะขอเป็นกำลังใจให้นะคะ